สดชื่นเต็มอิ่มหนำสำราญไปนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับก็ยินดีกับพี่ๆในหมู่บ้านกันด้วยนะครับสำหรับหนึ่งตัวหมานประจำหน้าช่องเมื่อวานนะครับที่เดนมาร์กนะครับมาพบกับอังกฤษนะครับเดนมาร์กเสมอไหนเสมอกันกับอังกฤษไปหนึ่งต่อหนึ่งนะครับก็ยินดีกับพี่ๆในหมู่บ้านกันด้วยนะครับเมื่อวานผมมองไปหน้าของเดนมาร์กนะครับก็ถือว่ามาเต็มนะครับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเข้าร่วมหมู่บ้านนะครับไปกดปรับไปที่ด้านขวานะครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีช่องทางเข้าอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับหนึ่งตัวหมาประจำหน้าช่องนะครับจะเป็นตัวไหนไปดูกันเลยครับหนึ่งตัวหมาประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ในศึกยูโรนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ กันอีกเช่นเคยนะครับในเวลา สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนะครับวันนี้นะครับโปแลนด์นะครับอันดับที่ ยี่สิบหก ของ ranking โลกนะครับมาพบของทางด้านออสเตรียนะครับอันดับที่ ยี่สิบห้า ของ ranking โลกนะครับเราไปดูผลงาน ห้า นัดหลังสุดรวมทุกรายการของแต่ละทีมกันเลยดีกว่าครับเราไปดูผลงานของทางด้านโปแลนด์กันเลยดีกว่าครับผลงานนะของโปแลนด์นะห้านัดหลังสุดลงทุกรายการนะเป็นการชนะสามนะเสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยถือว่าฟอร์มไม่ดีนะที่โดนเนเธอร์แลนด์เนี่ยตบไปถึงสองประตูต่อหนึ่งนะครับเราดูผลงานของทางด้านออสเตรียกันเลยดีกว่าครับผลงานนะของออสเตรียเนี่ยห้านัดหลังสุดลงทุกรายการนะเป็นการชนะสามนะเสมอไหนเสมอกันไปหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับนัดล่าสุดเนี่ยที่โดนฝรั่งเศสนะครับตบไปถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแต่ตอนนี้ครับห้านัดหลังสุดลงทุกรายการเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มมาดูดีนะเพิ่งมาสะดุดของทางด้านที่เจอฝรั่งเศสนะครับที่แพ้ไปหนึ่งลูกนะครับส่วน head to head นะครับของการเจอกันโปแลนด์เจอกับออสเตรียนะก็นัดล่าสุดนะครับเป็นเสมอในเสมอกันไปศูนย์ต่อศูนย์นะครับก่อนเกมนะครับสื่อต่างประเทศนะเขายกเงื่อนไขแม่ของหน้าออสเตรียนะครับกับเงื่อนไขต้องชนะน้อยหนึ่งตุงนะครับถึงจะได้เฮนะครับเสมอไหนเสมอกันไม่โอเคนะครับตัวชาไปครึ่งแถบนะครับวันนี้นะผมมองไปทางด้านของออสเตรียนะเพราะดูจากฟอร์มการเล่นนะครับออสเตรียเนี่ยถือว่าดูดีกว่านะครับของด้านโปแลนด์เนี่ยเพิ่งไปแพ้เนเธอร์แลนด์มาถึงสองประตูต่อหนึ่งนะครับแต่ออสเตรียเนี่ยไปแพ้ฝรั่งเศสครับเขายันฝรั่งเศสไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมว่าวันนี้นะครับหนึ่งตัวการันตีประจำหน้าช่องนะครับไปทางด้านออสเตรียได้เลยครับการันตีหนึ่งตุงมีเห็นอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเข้าร่วมหมู่บ้านนะครับให้กดปัดไปที่ด้านขวานะครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีช่องทางเข้าอยู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอให้ทุกคนหมานหมานกันไปนะครับและที่อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามช่อง โอ๊กคิกออฟ ไว้ด้วยนะครับ